สวัสดีค่ะ คุณนรชัย คุณอนุชา ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับอาจารย์เมื่อวานนี้ทางวิปของวุฒิสภาเขาประชุมแล้วบอกว่าจะบรรจุญัตติของสวเทวฤทธิ์มณีฉายเข้าไป
ครับ
เรื่องนี้จะทำให้แผนสองของอาจารย์เปลี่ยนแปลงไปไหมครับ
อันนี้มันคือแผนสองที่เราตั้งใจอยู่แล้วนะคะว่า
ครับ
ถ้าเผื่อว่าการรวบรวมรายชื่อสวยี่สิบคนเพื่อที่จะส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญไม่สำเร็จเนี่ย
ครับ
เราก็จะใช้การ ยื่นญัตติเพื่อที่จะขอให้ทางวุฒิสภาเนี่ยชะลอการลงมติเลือกองค์กรอิสระ ซึ่ง ญัตตินี้เนี่ยเสนอโดยสวเทวฤทธิ์นะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราอยากจะให้มีการบรรจุแล้วก็ขอบคุณที่ทางวิปวุฒิเนี่ยตัดสินใจที่จะบรรจุนะคะแต่ต้องบอกว่าการบรรจุอันนี้ก็คือเพื่อที่จะให้มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางในเรื่องนี้
ครับ
ครับ
สุดท้ายจะต้องมีการลงมติค่ะ ลงมติด้วย
อืม
อืม
เสียงข้างมากว่าจะชะลอหรือไม่ชะลอค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คืออีกด่านยากนะคะถึงแม้บรรจุเนี่ยเมื่ออภิปรายเสร็จก็จะต้องลงมติด้วยเสียงข้างมากของสวค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ทางสวเสียงข้างมากเนี่ยจะลงมติเห็นชอบกับการให้ชะลอการลงมติ เรื่ององค์กรอิสระหรือไม่อะค่ะ
ครับ ทีนี้มันมันดูยากไหมครับอาจารย์ เพราะว่าถ้าเราไปดูจากเสียงของสว ยี่สิบ เสียงที่เราพยายามที่จะไปรวบรวมมาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ทีนี้ถ้าต้องไป ใช้อาศัยเสียงของเสียงส่วนใหญ่ในสภาอีกเนี่ยมันจะน่าจะยากนะครับอาจารย์ครับ
ดูแล้วก็เป็น เกมวิบากค่ะ เพราะว่า ต้องใช้เสียงกึ่งหนึ่งของสวก็คือต้องร้อยเสียงขึ้นไป
ครับ ครับ
แล้วเสียงข้างมากเนี่ยนะคะ เราก็ทราบอยู่แล้วว่ามีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยการบรรจุญัตติเนี่ยน่าจะเป็นการลดแรงกดดัน
อืม
ซึ่งตอนนี้ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ ประสานเสียงกันบอกว่าไม่อยากให้สวเนี่ยลงมติเรื่ององค์กรอิสระในช่วงเวลาที่ตัวเองกำลังถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นในเรื่องที่มาตรงนี้
อืม
นะคะซึ่งก็มันก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะผ่านตรงนี้ แล้วเราก็ ดูแล้วว่าโอกาสที่จะผ่านเนี่ยมีน้อยมากเนื่องจากอะไรคะ
ครับ
เนื่องจากว่าการที่สภาเนี่ยเปิดสมัยวิสามัญขึ้นมาสามวันเพื่อที่จะพิจารณางบประมาณ
ครับ
แต่กลับมีการบรรจุวาระ การเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในปปช สามคนเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีวาระที่ตั้งกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบคุณสมบัติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสอง กกตหนึ่ง อัยการสูงสุดหนึ่ง
อืม
รวมทั้งสิ้นเจ็ดตำแหน่งในช่วงวิสามัญซึ่ง ระเบียบวาระอันนี้ถูกกำหนดขึ้นมาทันทีที่ มีการเปิดสภานั่นหมายความว่ามีความตั้งใจที่จะลงมติตรงนี้
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ บรรจุญัตติชะลอการลงมติอันนี้เข้าไปเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นเกมที่ทางเสียงข้างมากเนี่ยต้องการลด แรงเสียดทานจากประชาชนที่ไม่เห็นชอบที่จะให้มีการลงมติในวันพรุ่งนี้นะคะแต่คิดว่า
อืม ครับ ครับ
ถึงเวลาโหวตแล้วเนี่ย เสียงข้างมากก็จะโหวตให้ มีการลงมติอะค่ะ
ครับ อาจารย์ครับแผนหนึ่งรวบรวมรายชื่อ ยี่สิบ รายชื่อต้องล่มไป แผนสองที่จะไปโหวตกันในสภาจะก็ยอมรับว่ามันยากอีกที่จะฝ่าด่านสวเสียงข้างมาก ทีนี้มีแผนสามที่จะเตรียมเอาไว้ไหมครับ หรือว่าอาจจะต้องยอมรับสภาพไปหลังจากนี้ละ
คือแผนสามเนี่ยนะคะเราทำตามคำแนะนำของอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลนะคะซึ่งท่านได้พูดกับสื่อมวลชนเอาไว้ว่า
ครับ
เรื่องของการฮั้วสวกลุ่มใหญ่เนี่ยมันไม่มีกฎหมายบังคับว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ในเรื่องของจิตสำนึกและจริยธรรมเนี่ยสวเนี่ยควรที่จะตระหนักตรงนี้เพราะว่าสวเนี่ยจะไปทำหน้าที่เลือกคนมาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต้องเลือกคนที่มีจริยธรรมแล้วก็ถามกลับไปว่าแล้วคนเลือกน่ะมีจริยธรรมหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ อ่า ครับ
ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะอาอาจารย์จรัญก็ได้พูดถึงเรื่องของการยื่นคำร้องต่อปปช.เพื่อที่จะ
อืม
ตรวจสอบจริยธรรมของสวที่พยายามจะลงมติเลือกองค์กรอิสระตรงนี้
อืม
อืม
แล้วก็ เรื่องของการยื่นต่อปปชเนี่ยไม่ต้องใช้เสียงสวประชาชนคนไทยทั่วไปที่เห็นว่าการทำหน้าที่ของสวตรงนี้เนี่ยขาดจริยธรรมเนี่ยก็สามารถไปยื่นได้นะคะแล้วก็
ครับ อืม
เมื่อวานนี้เนี่ยทนายอั๋นก็บอกว่า ถ้าเผื่อว่า พรุ่งนี้เนี่ยสว ลงมติ เห็นชอบกับผู้ดำรงตำแหน่งปปชสามคนและก็ตั้งกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบคุณสมบัติ ลงมติตรงนี้เนี่ย ทางทนายอั๋นก็จะไปยื่นต่อปปชค่ะ
อื
อืม
ม
อาจารย์ในทางสภาของวุฒิสภาคุยกันยังไงในเรื่องนี้ครับเพราะตอนแรกเนี่ยย้อนไปตั้งแต่แผนแรกเลยอาจารย์ต้องการยี่สิบชื่อเราเข้าใจว่ามันคงไม่ยากปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องยากแล้วการลงมติในวันพรุ่งนี้ในญัตติของสวเทวฤทธิ์ก็น่าจะยากอีกดูเหมือนว่าสวกลุ่มใหญ่เองก็ไม่เห็นด้วยครับเรื่องนี้มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังกันยังไงฮะ
คือต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าสวที่เราล่าชื่อยี่สิบชื่อเนี่ย คนทั่วไปเข้าใจว่าตั้งต้นจากสองร้อย
ครับ
ไม่ใช่นะคะสองร้อยนี่คือจำนวนเต็มของสวถูกไหมคะ
ครับ
แต่มันเป็นเสียงข้างมากเนี่ยไปซะร้อยห้าสิบแล้วอะนะ
อืม ครับ
อือฮึ
คะเรามีสวอิสระอยู่ห้าสิบที่จะขอยี่สิบมันเกือบ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ครับ
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากแล้วก็คุณนุรชัยต้องเห็นว่าเอ่อเวลาที่เขาสวนกลับเนี่ยเขาสวนกลับแรงใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการที่เก้าสิบสองสวเนี่ยไปยื่นร้องต่อปปชไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้คุณภูมิธรรมให้คุณทวีเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรต่ออะไรคือยื่นถอดถอนแล้วเขาจำนวนมาก พอเขาสวนกลับเนี่ยเขาสวนกลับแรง
อืม
ทีนี้สวที่จะมาลงชื่อด้วยเนี่ยก็ มีความหวาดหวั่นนะนะคะเพราะว่าได้รับผลกระทบแน่ๆได้รับผลกระทบแน่ๆนะคะซึ่ง
ครับ
อันนี้เนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าในวุฒิสภาเนี่ยมีกรรมาธิการ ในเรื่องของจริยธรรมอยู่ด้วยนะคะแล้วผู้ที่เป็นประธานเนี่ยก็คือพลเอกเกรียงไกรคือรองประธานวุฒิสภานะเรื่องจริยธรรมในสภานะคะก็
อืม
มีโอกาสที่จะถูกร้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยการยื่นอขอล่ารายชื่อยี่สิบชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ไม่สามารถทำได้เดี๋ยวฉันก็ต้องขอโทษประชาชนที่ไม่สามารถผลักดันจนได้ยี่สิบรายชื่ออันนี้เป็นเรื่องยากมากนะคะ
ครับ
ก็ ยุติการล่าชื่อไปแล้วนะคะแต่ขั้นตอนต่อมาก็คือ
ครับ
เรื่องในสภาพรุ่งนี้นะคะที่จะมีการ เห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งปปชนะคะตรงนี้ถ้าญัตตินี้เข้าสู่สภาและมีการลงมติจริงๆเนี่ยนะคะเข้าใจว่าสวที่เป็นสวอิสระเนี่ยก็ก็จะปฏิเสธการลงมตินะคะเราอาจจะแสดงท่าทีด้วยการ walk out นะคะไม่ร่วมสังฆกรรมด้วยนะคะ
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่จะแสดงให้ประชาชนเห็นว่า แม้ว่าสวอิสระจะไม่ได้ถูกตรวจสอบในกระบวนการ ที่หัวมามาโหฬารมหาศาลอันนี้แต่เราก็แสดงสปิริตว่าเราไม่ร่วม
อืม
เราไม่ร่วมลงมติอันนี้นะคะเพื่อที่จะกดดันให้สวเสียงข้างมากเนี่ย
ครับ
หยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของการลงมติเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระในช่วงเวลานี้ออกไปก่อนนะคะ
ครับ
ครับ
อาจารย์มันมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับถ้าลงมติในช่วงเวลานี้แล้วมันจะมีปัญหาในบั้นปลายเห็นว่าอาจารย์เคยใช้คำว่าโมฆะด้วยซ้ำไป
คืออันนี้เนี่ยต้องเรียนคุณอุรชัยแล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะว่า เอ่อเป็นครั้งแรกในรอบ เก้าสิบสาม ปีของระบอบประชาธิปไตยที่มีสวเกินกว่าครึ่ง
อืม
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าเข้ามาโดยมิชอบ
ครับ
ครับ
มันไม่มีในประวัติศาสตร์มันจึงไม่มีกฎหมายมารองรับพอมันไม่มีกฎหมายมารองรับตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะมันก็เลย
อืม
ทำให้ บรรดาผู้ที่เป็นสวเสียงข้างมากเนี่ยก็คิดว่า งั้นฉันก็ลงมติไปเพราะไม่มีกฎหมายตัวไหนมาบังคับฉันได้
ครับ
ทีนี้พอลงมติไปแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าการตรวจสอบถึงที่สุดแล้วพบว่าเข้ามาโดยมิชอบนะก็คือจะต้องเอ่อพ้นสภาพไป
อืม
ทีนี้ก็ถือว่าขาดคุณสมบัติในการเข้ามาเป็นสว ขาดคุณสมบัติแล้วไปแต่งตั้ง องค์กรอิสระผู้ที่ถูกแต่งตั้งเนี่ย จะถือว่าเป็นโมฆะหรือเปล่า
อืม
อืม
คือถ้าคนสองคนเนี่ยกฎหมายไม่ได้กฎหมายไม่ได้บอกว่าต้องมีผลย้อนหลังนะคะ
ครับ
ตามกฎหมายเนี่ยบอกว่าสิ่งใดที่กระทำไปแล้วเนี่ย เอ่อไม่ไม่ย้อนหลังหมายความว่าลงมติไปแล้วไม่ย้อนหลังแ
ครับ
ครับ
ต่กฎหมายเนี่ยเขาหมายถึงคนสองคนไงฮะ
ครับ
อืม
เวลาที่สสหรือสวบางคนที่ เข้ามามิชอบถูกตรวจสอบว่าทุจริตในการเข้ามาก็พ้นตำแหน่งไปแต่อันนี้มันเกินครึ่งอะค่ะ
อืม อืม
อืม
มันเป็นเสียงข้างมากไปเลย แล้วจะบอกว่าเสียงข้างมากที่ ขาดคุณสมบัติแล้วลงมติจะไม่เป็นโมฆะเนี่ยอันนี้ต้องตีความค่ะ
อ
ครับ
ต้องตีความว่าสิ่งที่ทำเอาไว้เนี่ยมันจะส่งผลต่อไปในอนาคตหรือไม่
า
แล้วถ้าเผื่อสมมุติว่าถ้าไม่เป็นโมฆะ แต่ลองคิดดูว่าคนที่ได้รับเลือกเข้าไป นะจะถูกมองอย่างไรจะกลายเป็นมรดกบาปที่ทางกลุ่มสวกลุ่มนี้ได้ส่งมอบให้กับประชาชนหรือเปล่าเพราะเขาจะอยู่นานกว่าสว
ครับ
องค์กรอิสระเนี่ยอยู่เจ็ดปีหรือเก้าปีนะคะ
ครับ
อันนี้ยาวนานมาก
อืม อืมๆ
ยาวนานจนกระทั่งสวพ้นวาระไปแล้วพวกเขายังอยู่เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันกลายเป็น สิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตเราจึงอยากจะให้ชะลอแล้วอาจารย์จรัญ
ครับ
ภักดีธนากุลเนี่ย ท่านก็แนะนำว่าควรชะลอเพราะว่า
อืม
ในระหว่างนี้เนี่ย บรรดาผู้ที่พ้นวาระจากองค์กรอิสระรอการ เห็นชอบเข้าไปใหม่เนี่ยก็ยังทำหน้าที่อยู่ได้
อืม
อืม
มันไม่ถึงขนาดเกิดสุญญากาศว่าตอนนี้กกตเนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่ได้เพราะว่าผู้ที่พ้นจากตำแหน่งพ้นไปแล้วไม่นะคะเขายังรักษาการอยู่
ครับ
เช่นเดียวกับศาลรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกับปปช.
ทุกท่านยังรักษาการอยู่มันไม่เกิดสุญญากาศ
ครับ
การชะลอออกไปจึงเป็นการชอบที่จะทำในช่วงเวลาที่สวส่วนใหญ่ยังถูกตรวจสอบอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ครับครับ
ครับ
อาจารย์ครับสุดท้ายครับอาจารย์กังวลในเรื่องของการตีความข้อกฎหมายในอนาคต แต่บางฝ่ายเขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า ในเมื่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วรรคสองเนี่ยเขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าใครที่ยังไม่ได้ถูกตัดสินให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยถือว่ามีอำนาจเต็ม แล้วก็เป็นการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว กฎหมายก็น่าจะเขียนไว้ชัดเจนทำไมอาจารย์หรือว่าทางกลุ่มสวอีกกลุ่มหนึ่งบางส่วนเนี่ยยังคงกังวลในข้อกฎหมายนี้อยู่ครับอาจารย์ครับ
อย่างอย่างที่เรียนให้คุณอนุชาทราบตั้งแต่แรกเนี่ยค่ะว่า
ครับ
เอ่อเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
อืม
เก้าสิบสาม
อืม
ปี
ครับ
มันไม่มีกฎหมายตัวไหนที่มาตามทันค่ะและไม่มีใครรู้ว่าวันหนึ่งจะมีสวเกินครึ่งสภาที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าเข้ามาโดยมิชอบ
อืม ครับ
อันนี้เป็นเรื่องใหม่มาก
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายตามไม่ทันแล้วในข้อเท็จจริงเนี่ยเราก็ยอมรับกันว่าถ้ายังไม่ถูกพิพากษาว่าผิดต้องถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ถูกต้องค่ะเราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นผู้ผิดนะคะ
ครับ อืม
ครับ
แต่ว่าในระหว่างการตรวจสอบตรงนี้เนี่ยนะเอ่อเหมือนกับสวกลุ่มใหญ่เนี่ยเป็นผู้ถูกกล่าวหานะคะจะต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบแล้วถ้าไปเห็นชอบกกต.ไปเห็นชอบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
มันไม่ใช่เป็นการไปเลือกผู้พิพากษามาตัดสินคดีของตัวเองเหรอคะ
อืม
อืม
อันนี้ใช้กฎหมายไม่ได้นะคะต้องใช้จิตสำนึกต้องใช้จริยธรรมค่ะ
ครับ อืม
เพื่ออาจารย์จรัญได้บอกแล้วว่าต้องใช้จริยธรรมอย่างหนักใน
อืม
ครับ
การที่จะพิจารณาตัวเองว่ากฎหมายไม่ได้สั่งให้หยุดค่ะ
อืม อืม
แต่จริยธรรมเนี่ยมันควรจะทำงานหรือเปล่าเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าถ้าเลือกเข้าไปเนี่ยมันเป็นประโยชน์ทับซ้อน
อืม
คนที่คุณเลือกเข้าไปอ่ะเขาไปตัดสินคุณไงเขาไปทำหน้าที่ตัดสินคุณในกระบวนการอันนี้กกต.กำลังสอบคุณอยู่ว่า
ครับ
ครับ
คุณฮั้วเข้ามาผิดหรือเปล่า
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าคุณพ้นสภาพหรือเปล่า
อืม
แต่คุณเป็นคนเลือกคนที่มาตัดสินคุณ
ครับ
อันนี้มันไม่ยุติธรรมแน่นอนประชาชนทั่วไปเขามองอยู่นี่คือประโยชน์ทับซ้อนเพราะฉะนั้นก็เรียกร้องจิตสำนึกแล้วก็จริยธรรม
อ่า ครับ อืม
แม้ว่ากฎหมายจะไม่สามารถที่จะบังคับได้ในกรณีนี้ค่ะ
ครับอ่าละครับ
ครับ
ชัดเจนนะครับ ตรวจสอบจากสวนันทนาเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี